โอ้ยเฮีย สัตว์เอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับรายการคนอวดหมี ผมเพิ่งไปเจอเกมนี้มาเมื่อกี้นะครับ เป็น เกม Angry Toy นะครับ เป็นเกมของเล่นโกรธนั่นเอง ไม่รู้ว่ามันจะโกรธยังไงนะ เราลองเข้าไปชมข้างในเกมกันเลย ไป ขอเสียงปกติแล้วกันนะ เกมของเล่นโกรธนะฮะ ไป กดเลย โอ้ยโอ้ยตื่นมาแล้ว ตื่นมาแล้ว โอ้ เราเป็นเด็กกระโปรงนะครับ ต้องทำอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ กด L2 เพื่อซูม กด R2 เพื่อไม่มีอะไรนะครับ กด L1 กับ R1 นี่ ซ้ายขวา ซ้ายขวา กด X เพื่อโดด กด O กด B นะครับ กด B ไม่มีอะไร กด B เพื่อนั่งนะครับ ย่อง ย่อ ย่อ แล้วกดสามเหลี่ยมไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะ ไป ลองไปดู มันให้ทำอะไรไม่รู้ ถ้ามันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ โปรแกรมอัดมันกระตุกนะครับ แต่ว่าที่ผมเล่นไม่กระตุกนะ ขออภัยด้วย มาสำรวจนะครับว่ามันให้เล่นทำอะไรยังไงเนี่ย มันให้เล่นยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย ซูมไป มีอะไร กดไม่ได้นะ นั่งได้ไหม ถอดปลั๊กไม่ได้ นี่อะไรเนี่ย องศาเหรอ 20 องศา เปิดแอร์หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเอ้ย โอ้ ว้าว เฮ้ย นี่มันให้กด X เพื่อเปิดทีวี โอ้ย นี่มันกล้องวงจรปิดเหรอ CCTV นะครับ โอ้ย มีหลายช่องเลย เปิดให้หมด เปิดให้หมด เปิดได้ช่องเดียวนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ เฮ้ย โอ้ย เฮีย สัตว์เอ้ย โอ้ย สัตว์ พ่องตาย เอ้ย เย็ดเป็ด โคย โอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห นี่มัน เฮ้ย มันยังอยู่ข้างหลังผมนะครับ โอ้โห ผมตกใจเสียงมันอะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือหนูนะ อยู่ในห้อง ไอ้เหี้ย โอ้โห มีแต่ตุ๊กตาครับ ตุ๊กตาโกรธเลยครับเกมนี้ โอ้โห เฮ้ย นี่ตัวอะไรอะ นี่ อันนี้ก็เจ้าตุ่นนะครับ ทุกคนครับ อย่าไปมองมันครับ เอ้ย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  ไม่มอง ไม่มอง ข้างนอกเนี่ยมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมดูใหม่นะ โห ตกใจหมดเลย แล้วไม่ไปไหนด้วย อยู่ข้างหลังผมอย่างเดียวเลย นี่คือบันไดนะครับ มันจะอยู่ทางขวามือนะ นี่เป็นห้องนะครับ ห้องนอน มีเตียงมันอยู่บนเตียงนะครับ แล้วก็นี่มันอยู่โต๊ะบนโต๊ะกินข้าวนะครับ ระวังด้วย นี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไอ้ตรงนี้ ไม่ เอาอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ เราไปนะ โอ้ยใจเกือบวายแน่ อึ๊บ ปิดตู้ เปิด อึ๊บ อึ๊บ ไปไม่ได้ด้วย โอ้ยยังอยู่อีกเหรอ อ่ะ ปิด โห ปิด อ่ะ โอ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย มันเปิดเองครับ เฮ้ย มันเปิดเองอะ โอ้โห อันนี้คืนที่2แล้วนะครับ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มีตุ๊กตาตรงนี้ครับ เฮ้ย นี่ โห นี่ตัวตุ๊กตุนครับ ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ นี่ โห ตุ๊กตานะครับ เฮ้ย มันมองมาที่หน้าเราด้วย โห อันนี้เป็นคืนที่2แล้วนะครับ โอ้ ว้าว ว้าว <laughs> แบบนี้มัน ไม่มีแล้ว ไม่มีตัวอะไรแล้วนะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ปิดปิดปิด โอเค เอ้ย หลับตาเลย เฮ้ย เปิดเองแล้วอ่ะ ทำไมมันเปิดเองแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ เฮ้ย ไอตัวนี้มันหายไปครับ ที่มันอยู่ตรงบันได ไอเจ้าเป็ดนะครับ นี่ก็ไม่มีใครนะครับ เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเจ้านี่มันจะขยับมาที่บันไดแล้วนะ ไหน ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ฮึบ ฮึบ มันอยู่หน้าห้องผมแล้วใช่ไหม ฮึบ เมื่อกี้มันมาแล้วนะ เฮ้ย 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 ฮึบ โอ้ ไม่ มันอยู่แถวๆนี้แหละครับ โอ้ โอ้ เฮ้ย นั่นไง ทุกคนเห็นเหมือนผมเห็นไหม มัน <laughs> ตรงนั้นครับ นั่นไงแขนนั้นปิดนะ ปิด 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 ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ เฮ้ย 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 มีครับ เฮ้ย อยู่ตรงนู้นนะ โอ้ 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 สัตว์ นอนไม่หลับหรอก คืนนี้ เหี้ย โอ้ โห ขนลุกหมดเลย เย็ดเป็ด เฮ้ย เฮ้ย จะเปิดทำไมเนี่ย เอ้ยอยู่ไหมเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิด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 ไอ้นี่ยังอยู่ไหม อันแน่ยังอยู่ที่เดิม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมว่าตัวแรกยังน่ากลัวกว่านี้อีกนะ เอ้ยโห เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันมาจากเอแล้วอ่ะโห เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้ไอ้ดักเลยครับใช่ไอ้เป็ดอ่ะ โห ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมปิดแม่งเลย เอ้ยปิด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  ปิดอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ อย่าเปิดทำไม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงจะเปิดทำไม เดี๋ยวดูแผนที่ครับ วันที่3แล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรใครมาร้องเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โอ้ไม่ไม่เสียงอะไรเสียงอะไรไม่นะไม่ไม่ มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเกม อะไรวะเนี่ย อะไรอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันเดินได้ครับ เอ้ยเจ้าเป็ดมันเดินได้ โอ้ยมีกล้ามด้วย เฮ้ยนี่ไง มันน่าจะอยู่หน้าห้องเราไอ้ตัวเนี้ยมันขยับได้ด้วย แล้วตัวเนี้ย เจ้าตุ่นเหรอเจ้าใช่ตุ่นหรือเปล่าอยู่หน้าอยู่ห้องครัวนะครับนี่เจ้าเป็ดเดินมาตรงนี้แล้ว เฮ้ย เราหลบได้ใช่ไหมเนี่ย เราสามารถหลบได้นะครับทุกคน เรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหลบก่อนนะ มันอย่าโผล่มาได้กูกรี๊ดแตกเลยนะ ทุกคนครับเดี๋ยวนะเฮ้ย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  เฮ้ยไม่มันทำไมนะไม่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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่อยู่ใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กูตกใจตัวเองเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เห็นฟันตัวเองเลยเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวทุกคนครับ เฮ้ยอ้าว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  เฮ้ยไม่ดีไม่ดีทำแบบนี้ไม่ได้ปิดปิดปิด เฮ้ยทำไมปิดไม่ได้อ่ะ ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดโอเคปิดแล้วครับ เฮ้ยกูวิ่งกันละกูวิ่งกันละ มึงอย่ามาละมึงอย่ามาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเปิดทำไมเนี่ย ต้องเอาอะไรอ่ะ ต้องเอาอะไรอ่ะ ปิดดิ มันอยู่ใกล้ๆนี้แล้วหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ฮึบ ฮึบ หวังว่ามันจะไม่อยู่ตรงนี้นะ ไม่อยู่ครับไม่อยู่จริงๆด้วย ปิดตู้ปิดตู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับมาก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้ไม่น่าจะเป็นแบบคำใบ้หรือเปล่า เดี๋ยวดูคำใบ้ดิ อันนี้นะครับ เนี่ยให้เราไปซ่อมประมาณซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย วันที่3 วันที่ 3.6 อ่ะหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่นี้น่าเป็นวันที่4นะผีมันจะเดินมาหาเราให้อยู่ใต้เตียงเข้าไว้นะครับ นะน่าจะประมาณนั้นนะผมเดาเอานะเนี่ยแล้วน่าจะเป็นวันที่5หรือเปล่าอย่าให้ผีมันเห็นหรือเปล่านะ อยู่ใต้เตียงเข้าไว้ครับ อยู่ใต้เตียงเข้าไว้นะ ไม่ว่าเราจะเกิดขึ้นเราจะไม่หันไปที่ไหนทั้งนั้น โห ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ11 โมงนะครับ มันอยู่หรือเปล่าเอ่ย หวังว่ามันจะไม่มาในห้องนะ น่าจะไม่มานะครับ โอ้ย เสียงมัน ทำไมมาสองตัวเลยอะ มันอยู่ไหนเนี่ย หรือว่าเราต้องออกไปข้างนอกครับ เราเปิดได้ไหม ออกไปได้ครับ ไม่มีใครนะ ตรงนี้มีใครนะครับ นี่อะไรอะ ไปเราต้องออกไปกันนะครับ เฮ้ยหรือว่าเรา แอบตรงนี้ได้เหรอ มีใครไหมมีใครไหม นี่คือบันไดนะครับเดี๋ยวผมกลับไปห้องก่อนนะ ตรงนี้คือบันไดนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ บันไดมีตัวอะไรไหมเอ่ยไม่มีนะครับ ไม่มีจริงด้วย ปลอดภัยครับ ไปเราไปกันละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นครับนั่นไง เฮ้ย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 ไม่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  เฮ้ย อย่าให้มันเห็นเรานะ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันจะเดินมาครับ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนมันจะเห็นเราอะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย บอกว่าคงไม่เห็นนะ จะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูทีวีต่อครับ มันอยู่หน้าห้องผมหรือเปล่านี่เจ้าเป็ด อยู่ที่เดิม ไอ้เจ้าเป็ดอยู่ตรง ข้างล่างบันไดนะไอ้เจ้านี้อยู่ห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่ไอ้เจ้าเมื่อกี้ น่าจะมีแต่เจ้าเมื่อกี้แหละ มันน่าอยู่ตรงนี้ครับ นี่ไง นั่นไงตรงนั้นจริงด้วยครับ <laughs> เฮ้ยทำไงเนี่ย เราต้องย่องลงไปนะครับไอ้เป็ดมันอยู่ตรง เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วมันจะหันมาทางนี้ทำไมอ่ะ นี่เนี่ย มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว โห ไปเลยได้ไหมอ่ะ ไปเลยได้ไหม อ่ะไปได้ครับ นี่นั่นน่าจะห้องครัวนะครับ ไอ้เจ้าเป็ด รู้สึกมันอยู่ตรงนี้นะนั่นไง เอ้ยไอ้เจ้าหนูอยู่ตรงนั้นครับ รู้สึกเหมือนจะไม่เห็นเรานะ ฮึบไม่มีใครนะ เฮ้ย เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ว่ะ เหมือนเจ้าเป็ดมันจะเดินมาทางนี้ด้วยนะครับระวังด้วยนะ โห เฮ้ยนั่นไง เจ้า มันเรียกว่าอะไรเจ้าเม่นเหรอ ไอ้เจ้านี้มันหันหลังเข้าหากำแพงอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยมันเห็นผมแล้วเห็นผมแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอ๊ยไม่เห็นผมแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเข้าห้องเลย หวังว่าจะไม่ตามมานะ ไม่ตามมาใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยนี่ไง มันอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้พวกมันอยู่ ในนี้กันนะ เดี๋ยวมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วนะ ผมต้องไปที่นั่นครับนั่นคือเป้าหมายของเรา นี่แหละนี่แหละ เรียบร้อยครับกลับไปที่ห้องอย่างเร่งด่วน อย่างด่วนจีแบบชีจะลาด กูต้องกลับไปที่เดิมครับ บอกว่า จะยังไม่ขึ้นมานะ ไปแล้วไปแล้วตกใจปากตัวเองในตอนเนี้ย <laughs> ทำไมมันกระตุกแบบนี้เนี่ย ไปแล้วไปแล้วครับ ย่องไปกันครับย่องไปกัน ย่องไปหลบใต้เตียงครับไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น <laughs> โอ้ย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะครับ เอ้ย รู้สึกมันจะหยุดนิ่งแล้วนะครับเฮ้ยมันหลับไปแล้วเหรอ ไอ้นี่มันกำลังจะเดินขึ้นบันไดนะครับ ไอ้นี้ก็อยู่หน้าบันไดเราเลย เดี๋ยวอยู่หน้าห้องเราเลยไอ้เจ้าตุ่นหายไปไหนเนี่ย นี่เปิดดูอีกทีดิ มันเดินขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ <laughs> มันจะเข้ามาแล้วนะครับ ฮึบ อีกทีนึง ฮึบฮึบ ฮึบอ้าวเจ้าเป็ดหายนะครับ เดี๋ยวนะ เจ้าเป็ดมันหายไปไหนครับ เดี๋ยวนะครับ เหมือนเจ้าเป็ดจะหายไปนะครับ เหมือนเจ้าเป็ดมันจะหายไปนะ นี่ปิดตู้ ฮึบเอาเจ้าเป็ดก็เดินขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ฮึบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอ หลบใต้เตียงก่อนนะ ตอนนี้ ต้องหลบใต้เตียงนะครับ เฮ้ย ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆมีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ ก้มหน้าก้มตาเข้าไว้ครับ อย่าไปสบตามันนะครับ ทำไงต่อเนี่ย ปิดตู้ครับปิดตู้ ปิดตู้เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นครับ ปิดตู้ ปิดตู้ครับ แล้วก็กลับมาที่ใต้เตียงต่อครับ ทำไงต่อวะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ ใครมาเคาะอะไร เฮ้ย หลบใต้เตียงไว้นะครับทุกคน ใครมาเคาะอะไร ไม่อยากหันไปอ่ะไม่กล้าหันนะครับ เฮ้ยขออยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียว มันจะเคาะหาทำไม ไม่หันไปเลย <laughs> กูจะไม่หันไปนะครับ มันจะเคาะหาถ้าไม่มีตีนใครนะครับหันไปแล้วไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร <laughs> อยู่นี่แหละ <laughs> ไม่ไปไหนนะ ไหนๆอยากรู้อยากเห็นครับ ใครมาเคาะเฮียเฮ้ย มันมาแล้วครับเฮ้ยมันมาแล้ว เราผ่านแล้วครับ เฮ้ย ผ่านคืนที่4ได้แล้วนะครับ คืนนี้เราต้องทำอะไรอ่ะเป็นเลข5นะครับเราต้องอย่าให้มันเห็นเหรอ แบบยังไงย่องไปข้างหลังมันเหรอแบบย่องข้างหลังมันอย่าให้มันเห็นอะไรประมาณนี้เหรอ ใช่หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวลองออกไปดูครับ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรนะ เดี๋ยวเราดูกล้องวงจรปิดครับ มันก็ยังอยู่หน้าประตูเรานะ ไอ้นี่จะเดินขึ้นบันไดมาอีกแล้ว นี่ไม่มีใครครับ นี่ยังอยู่ที่บันไดแล้วไอ้เจ้าเป็ดกับไอ้เจ้าตุ่น อยู่นี่นะครับนี่เจ้าตุ่นนะครับ เจ้าเม่นนะครับไม่ใช่ตุ่นยังอยู่ตรงนี้ครับแล้วเจ้าเป็ดอยู่ตรงไหนอะ นี่เอ้าไอ้เจ้าลิงไอ้เจ้าหนูหรือลิงอ่ะมันขึ้นมาแล้วหรือเปล่า นี่อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ โอ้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 ไอ้สัตว์ เย็ดเป็ดเอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะ นั่นไงฮะ ปิดตูแม่งเลย ไอ้เจ้าเป็ดนะครับไอ้เจ้าเนี้ยเจ้าเป็ดอะปิดตูแม่งเลยฮะ เราต้องย่องไปข้างหลังมันจริงๆเหรอ เปิดทำไมไม่อยากเห็นหน้าแล้วอ่ะมันหายไปแล้วนะครับ เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่อยู่ นะมันอยู่ตรงบันไดแล้ว ผมว่าข้างหลังผมเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เอ้ยเอ้ย ฮันเน่ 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 ฮันเน่เจ้าเม่น อย่าเด้อเอ้ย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 มันเดินมาได้เปล่าเมื่อกี้ ไม่ใช่นะ เฮ้ย เหมือนผมเห็นอะไรมันผ่านไปอะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูหลอนเองละ ปึ๊บอันนี้แยง เน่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  ไม่อย่าทำแบบนี้ เฮ้ย อันนี้อันนี้อ้าวหายอีเหี้ยไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเคาะทำไมใครเคาะวะ อยู่ตรงนี้เหรอ เอ้ยเอ้ย อย่าให้มันเห็นเราเลยครับ เราจะผ่านคืนที่5ไปเลยครับ อย่า <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ จะเคาะหาทำไม ไม่มีอะไรอยู่ในนี้ออกไปไกลๆซะไป เฮ้ยตรงนี้แอบดูได้ไหม เฮ้ยได้ครับมันอยู่ข้างนอกนั่นเห็นไหมอ่ะเห็นทุกคนเห็นแนวไหม นั่นนะครับเห็นไหม <laughs> โอ้โหเต็มตาเลยดูดิ ไอคนผู้สร้างมันก็โอ้โหมันก็ใส่แบบ <laughs> รายละเอียดเนาะ <laughs> มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะทุกคน โอ้โห จะทำไงเนี่ย จะผ่านคืนนี้ไปได้ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร จะขอหาแม่มึงเหรอ <laughs> ขอไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะไรอยู่ตรงหน้าเราได้ไง จะทำไงเนี่ยเราต้องทำไงต่อเนี่ย อยู่ต้องอยู่จนกว่ามันจะไปครับ <laughs> เรียบร้อยครับ คืนที่5แล้วนะ มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับดูดิหรือว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาเหรอหรือว่าอะไรยังไง เฮ้ย อะไรเนี่ยอยู่ดีก็มานี่เฉยเลย นี่มันอะไร โห โอ้ยโหเต็มเลย อะไรเนี่ยอย่าจับสแกร์มานะไม่เอานะ ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อ โอ้โห เต็มเลยตัวอะไรเนี่ย จบแล้วเหรอ อ้าวน่าจบแล้วนะครับทุกคนครับผมทำได้ไงเนี่ยโอ้โห เห็นตอนแรกเลย <laughs> ไปแล้วกดออกยังไงอะ อ้าวแล้วมันกดออกไงครับเนี่ย มันกดออกไง สรุปว่ามันจบหรือเปล่าหรือยังไงอะไรกูงงหมดแล้ว กูกดออกไม่ได้ กูกดเมนูไม่ได้ในตอนนี้ เอาอะไรเนี่ยแค่หลอกกันเหรอหลอกกันให้กดออกเหรอหรือยังไงหลอกกันให้ตายใจแล้วมึงจะ jump scare มาใช่ไหม เฮ้ยไม่เอานะแบบนี้ไม่นะกูไม่เล่นนะ เฮ้ย กดออกดิ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ให้กูออกใช่ไหมงั้น กูไปเลยนะบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับไปเลยนะครับจุ๊บจุ๊บ